นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครอบครัวหนึ่งครับได้ไปเที่ยวสปป.ลาวในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาได้ถูกคนร้ายสองคนซิ่งมอเตอร์ไซค์กระชากกระเป๋าระหว่างเดินทางจากโรงแรมในเมืองวังเวียงไปเที่ยวถ้ำปูคำทรัพย์สินสูญหายจำนวนมากครับแม้แต่พาสปอร์ตสี่คนพ่อแม่ลูกก็ยังหายครับโดยชาวลาวคาดกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยว รายงานข่าวแจ้งว่าได้มีเหตุการณ์ที่กระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปเที่ยวในสปป.ลาวในปีการท่องเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ เมื่อสถานีวิทยุเอเชียเสรีรายงานครับว่าเมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครอบครัวหนึ่งครับถูกคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนกระชากกระเป๋าสะพายของนักท่องเที่ยวครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่ลูกก็ลูกอีกสองคนแล้วหลบหนีไปครับระหว่างที่ชาวต่างชาติครอบครัวนี้กำลังเดินทางจากโรงแรมในเมืองวังเวียง ไปถ้ำปูคำเขตบ้านนาทองเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองวังเวียงครับเบื้องต้นครับพบว่ามีทรัพย์สินหายไปจำนวนหนึ่งได้แก่กล้องถ่ายรูปเงินสดจำนวนหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐและเงินสดอีกห้าสิบยูโรรวมถึง เอ ที เอ็ม สองใบและหนังสือเดินทางไปทั้งครอบครัวสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนซึ่งทางโรงแรมที่ครอบครัวต่างชาติเข้าพักก็ได้พาไปแจ้งความแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเมืองวังเวียงรายหนึ่งระบุครับว่า ตามกฎหมายครับเจ้าหน้าที่กำลังค้นหาว่าคนร้ายใช้โอกาสที่จุดใดบางจุดไม่มีเจ้าหน้าที่ก็จะไปติดตามซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำหนังสือเดินทางหายในกรณีนี้แล้วไม่ได้รับคืนนักท่องเที่ยวต้องไปแจ้งสถานทูตของประเทศตนเองซึ่งเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมีวิธีช่วยเหลืออยู่แล้ว ขณะที่ชาวเมืองวังเวียงและนักท่องเที่ยวชาวลาวต่างก็วิจารณ์ครับว่าเป็นเรื่องที่ยากที่เจ้าหน้าที่จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะระหว่างทางจากเมืองวังเวียงไปถ้ำปูคำนั้นตามเส้นทางไม่มีกล้องวงจรปิดของทางการจะมีก็เพียงเฉพาะกล้องวงจรปิดตามบ้านเรือนเท่านั้นแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจลงหาข้อมูลอาจพบเบาะแสเพราะสมัยนี้อาจเป็นฝีมือของผู้ที่ติดยาเสพติดซึ่งเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้หรือไม่หากคนร้ายหนีเข้าไปในป่าก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ทรัพย์สินคืนเรื่องที่เกิดขึ้นอาจมีภาพลักษณ์ส่งถึงการท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวประเทศใดหรือสถานที่ใดก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะมีคนร้ายกระชากกระเป๋าได้ตลอดเวลาขนาดชาวลาวด้วยกันเองก็ยังต้องระมัดระวังกันเองการพึ่งเจ้าหน้าที่ก็เป็นเรื่องยากครับครับสำหรับสถานที่เที่ยวทุกที่ทั่วโลกเลยนะครับไม่แม้แต่จะเป็นประเทศลาวเองทุกที่ครับก็มีคนดีและคนไม่ดีนะครับก็ขอให้ระวังตัวกันด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์